สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับผมพี่ชินคนเดิม สวัสดีครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมมาบอกเล่าถึงตำนานของ clan หนึ่งนะครับผมที่เป็นตำนานอันสุดยอดตำนานอันยาวนานไม่แพ้ clan อื่นเลยนะครับผมนั่นก็คือตำนานการ์ดไฟ vanguard จาก clan โนวาเกรเปอร์จากภาค 1 2 3 นั่นเองครับผม ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับผู้ใช้นะครับผม clan โนวาเกรเปอร์นั้นจริงๆแล้วมีหลายคนใช้มาก แต่คนที่ใช้หลักก็คงยังเป็นคามุยคงนะครับผมที่มีบทบาทยาวนานตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 5 แล้วก็ได้เป็นคนที่พูดยังไงดี ติดอันดับนะครับผม player ที่ไม่เคยเปลี่ยน clan เลยในการ์ตูน คือถ้าเกิดเป็นไอจิก็มีไปใช้ชาโดบ้าง ไปใช้โกบ้าง ไคคุงก็เปลี่ยนไปใช้นารุคามิบ้าง ไปใช้รอยัลในภาค 4 บ้าง ใช้ลิงก์ก็ยังมีเลย ถูกต้องไหมครับ จะมี character หลายๆคนที่จะเปลี่ยน deck ที่ตัวเองใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับผมอควาฟอร์ดรู้สึกจะไม่เปลี่ยนเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มาตั้งแต่ภาคแรกไง เพียงแต่ว่าคามุยคุงเนี่ยเป็นคนเดียวที่ใช้มาตลอด พี่แกไม่เคยเปลี่ยน clan หลักในการเล่นเลยนะครับผม จึงเป็นเหตุให้มีของเสริมมาเรื่อยๆทุกภาคนั่นเอง ก็เป็นหนึ่ง clan ที่ไม่โดนเทนะครับผม มีให้ใช้เรื่อยๆ แต่ก็เสริมมาทีละนิดทีละหน่อยกระปิดกระปอยนะครับผม ก็คราวนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 3 เนี่ยมีตำนานอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ก่อนอื่นเลยเนี่ยทุกคนคงจะคุ้นหน้า unit ตัวนี้เนาะ นั่นก็คือเกรด 3 ที่เป็นแบบเหมือนกับตัวหลักนะครับผม นั่นคืออาชูราไกเซอร์นั่นเอง ก็เอามาให้ดูทั้งแบบฟลอยและไม่ฟลอย เป็นตัวที่ถือว่าเก่งมากในอันดับต้นๆเกมนะครับผม เพราะว่าพี่แกเนี่ยมีโอกาสทำให้เกรด 3 ที่เราจะ check board ในสมัยนั้น กลายเป็น stand trigger ย่อมๆ คือมันทำให้เพื่อนเราลุกขึ้นมาได้นั่นเอง ซึ่งก็จะมีข้อดีมากในการตีซ้ำตีต่อเนื่องนะครับผม เพราะจุดเด่นของ clan โนวาเนี่ยคือการตีซ้ำต่อเนื่องอยู่แล้ว ถึงในอนาคตเนี่ยจะมี clan โอคอฟอร์ดที่ว่าตีซ้ำได้มากกว่านะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อดีเรื่องของการหงาย dam ด้วย ถึงเราจะไม่ค่อยใช้แล้วในสมัยนี้ก็เถอะ เอาเป็นว่าข้อดีของโนวาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม แต่ก็จะมีจุดเด่นอยู่ที่การ stand ขึ้นมาตีอีกครั้งนั่นเอง ตัวเกรด3อาชูราไกเซอร์ก็จะเป็นตัวที่ได้รับความนิยมในสมัยนั้นนะครับผม แต่ว่าก็จะมีอีกหนึ่งตัวเริ่มที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนั่นคือตัวเริ่ม Battle Riser นะครับผมก็เอามาให้ดู 2 แบบแล้วกัน ก็จะเป็นตัวเริ่ม Stand Trigger นะครับผมที่เป็น Trigger ที่วนตัวเองได้ พอ boost เสร็จปุ๊บก็มันก็จะเด้งเข้ากองไป ทำให้นะครับผมเรามีโอกาสเช็คได้ stand trigger เรื่อยๆ นั่นเองนี่คือข้อดีของเขานะครับผม และไม่จบแค่นั้นนะครับ มันยังมาพร้อมกับคู่ unit นะครับผมที่ boost สุดโหด นั่นก็คือคู่ King Queen นั่นเองอันนี้ไม่ใช่สายลุกสายลับไม่ใช่เกย์ไม่ใช่สีม่วงนะครับผม แต่ว่าเขาคือ King of Swords และ Queen of Swords นะครับผม ที่ถ้าเกิดจับคู่กันมันจะ boost พลัง 20,000 ทำให้เป็นยุคที่ตี Royal ตี Oracle ได้ชิวๆมากนะครับ คือแบบ van ตีไม่ถึง 20,000 แต่เรียวคู่นี้ตีถึง 20,000 แล้วก็จะพยายามรักษาพี่ king ไว้หนักมาก หรือบางทีฝ่ายตรงข้ามตีตายไปก็ลงตัวใหม่มาอยู่ดี เคยเห็นบางคนเนี่ยวาง King Queen ไว้สองข้างเป็น perfect formation นะครับผมที่ว่าตีเรื่อยๆ ตี 20,000 เรื่อยๆ นั่นเอง ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรไม่ถูกนะครับผมการ์ดไม่ไหวเจอตีทีละ 20,000 ถ้าไม่ได้ยืน 11,000 แบบคังเอโลหรือเป็นโนวาได้การเนี่ยยุค BT01 เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เพราะตีแรงมากนั่นเองนะครับผม แต่ก็จะสีแบบคังเอโลตรงที่ว่าโดนเบอร์เซิร์กดากอนยิงทิ้งไปนั่นเอง และไม่จบแค่นั้นครับ ช่วงเกรด 2 ก็ยังมี unit โหดอีก นั่นก็คือบูทัลแจ็ค ตัวนี้จริงๆแล้วชื่อมันคือเจโนไซแจ็คเพียงแต่ว่าเจโนไซเนี่ยมันเป็นสื่อความหมายที่ไม่ดี ก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อเป็นบูทัลนะครับผมทำให้ความหมายมันดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่เจโนไซมันดูทำลายล้างจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเด็กๆเล่นจะตื่นตระหนกนั่นเอง คราวนี้ก็จะเป็น unit เกรด2ตัวแรกที่ยืน 11,000 นะครับผมแต่จริงๆแล้วมันมี skill ดีๆหลายอย่าง การยืน 11,000 ในเกรด2นี่ค่อนข้างจะดีนะฝั่งข้ามตีเข้าแทบไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นครับ มันก็ยังมี unit สุดตลก นั่นก็คือ unit ที่มีชื่อว่า Mr. Invisible ซึ่งเราจะไม่พูดถึงมัน แทบจะไม่เคยได้ใช้ skill ของมันเลยนะครับผม skill ผมจำชื่อไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรที่มัน counter blast 5 soul counter blast 5 soul blast 8เนี่ยไม่จำไม่ได้แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ตัวนี้เลยนะครับผมคือแบบมันไม่เก่งอ่ะไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ แต่ว่าก็จะมีตัวเกรด3ที่เอามาใช้แทนกันได้นั่นก็คือโกลูทายที่มาจากชุด TD นั่นเองนะครับผม ก็พี่ชินตอนนั้นก็ซื้อไอ้นี่มา4กล่อง ซื้อ TD มา4กล่อง แล้วก็เล่นอาชูล่าไกเซอร์บวกโกลูทายนั่นเองนะครับแถมในชุดนั้นเนี่ยก็มีตัวที่มันตี hit หงาย dam มาช่วยด้วยก็ดีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยช่วงยุคแรกของ BT01 จะเป็นอย่างนี้ จะมีสิ่งที่แบบว่าน่ารำคาญที่สุดของโนวาก็คือตอนนั้นเนี่ย BT01 มันไม่ให้ PG มาให้นะครับ PG เนี่ยมันมาอยู่ที่ BT02 กลายเป็นว่าต้องซื้อ BT02 เพื่อเอา PG แค่นั้นเอง จริงๆ คือแบบเป็นอะไรที่เปลืองเงินมากอะ่ะทั้งที่จริงๆแล้วควรจะให้ PG มาตั้งแต่ BT01 เหมือนกับคังเอโร่หรือ Royal นะครับผมก็อาจจะเป็นการตลาดของเขานั่นเอง อย่างที่บอกคือพอขึ้น BT02 ปุ๊บ มันก็จะมีนะครับผม Lion Heat กับ Magician Girl Kirara ที่เป็นตัวเด่นแล้วก็ PG 1ใบแต่ไม่ได้หยิบมานะครับ ผมค่อนข้างชอบ Magician Girl Kirara มากตัวที่ว่ามันตีแล้วคว่ำ2จน1แล้วด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเป็น clan อื่นเช่น Oracle อะไรเงี้ยมันไม่มีตัวหงาย dam ไงมันคว่ำแล้วคว่ำเลย แต่โนวาเนี่ยมีตัวหงาย dam เยอะมาก ตี hit หงาย dam ลงมาหงาย dam ทำให้คิราร่าเนี่ยแสดงความสามารถได้ดีมาก ตีฮิตคว่ำจั่วฮิตคว่ำจั่วเรื่อยๆฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่รู้ตัวปล่อยให้มันฮิตบ่อยๆเราการ์ดเต็มมือแล้วนะครับผมทำให้เป็นอีกข้อได้เปรียบหนึ่งของโนวาในตอนนั้นเอง แต่พอเข้าสู่ช่วง BT03 นะครับผมก็เสริมอีกนิดหน่อยเสริมเกรด3ให้ตัวหนึ่งนั่นก็คือ คอสโมลอดซึ่งผมไม่เคยใช้มันเลย คือมันไม่เก่งอ่ะโคตรโคตรโคตรที่จะไม่เก่งนะครับผมอาชูราไกเซอร์ยังเก่งสักกว่า แต่มี unit น่าสนใจนะครับผมนั่นก็คือคู่ Death Army Lady กับ Death Army Guy ซึ่งเป็นคู่นี้ถ้าเกิดต่อ boost ด้วยกันแล้วเช็คได้เกรด3มันจะลุกขึ้นมาทั้งคู่ไง แล้วถ้าเกิดเล่นกับอาชูราไกเซอร์เอาข้างหนึ่งตีเอาแบบเอาเรียวตีให้หมดเลยอาชูราไกเซอร์ใช้ได้เกรด3ปุ๊บลุกแทบสนามตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบหน้าซีดเลยก็ว่าได้ทำให้ คู่ Dead Army Guy และ Lady เนี่ยเป็นคู่ที่แบบโดดเด่นมากในตอนนั้นนะครับ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสายที่ได้รับความนิยมนั่นเอง ก็คือเสริมอาชูราไกเซอร์ต่อไปนะครับผม แต่พอเข้าสู่ช่วง BT04 ทุกคนเริ่มเบื่ออาชูราไกเซอร์แล้วครับ เขาเลยจัดเซตใหม่มาให้ นั่นคือเซตบราวคลูเกอร์นั่นเอง ซึ่งพี่ชินชอบมาก ตอนนั้นคือแบบ โห ตัวนี้พอตัวนี้มาคือจัดตัวนี้เป็น main deck เลย ด้วยความที่มันเท่ มันเป็นหุ่นยนต์นะครับผม แล้วแบบใครๆเขาก็เรียกว่ามันคือ deck gundam ในตอนนั้นน่ะ เฮ้ย deck gundam นี่หว่าโนวา gundam อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดูแล้วคือแบบมันก็มีความเป็น gundam สูงมากนะครับผม ไม่รู้ตอนนั้นเนี่ย มุมพิสูจน์ gundam ยูนิคอนออกแล้วหรือยัง รู้สึกจะยังมั้ง แต่ว่ามันมีความคล้ายยูนิคอนมากนะครับผมว่าก็คือมันมีเขายาวๆไง ถ้าเกิดมันแยกเขาแล้วเปลี่ยนหน้านั่นคือยูนิคอนละ ก็จะมีความสามารถที่ค่อนข้างจะโดดเด่น สนุกสนาน เอาไปเสริมด้วย deck ด้วย Dead Army Guy Lady กับใส่เกรด3สำรองเป็นอาชูราไกเซอร์ จึงเป็น deck โนวาที่เสถียรมากในตอนนั้นนะครับผม ตอนนั้นพี่ชินรู้สึกจะไม่ใส่ตัวนี้ด้วย เพราะบางทีมันเล่นยากนะครับ ก็จะไปใส่เกรด3เกรด2ตัวอื่นแทน เพียงแต่ว่าก็จะมีข้อเสียคือถ้าเกิด ride chain ไม่ติดก็จะเล่นลำบากหน่อย อาจจะต้องเปลี่ยนสายไปเล่นอาชูล่าเลย แต่ถ้าเกิด ride chain ติดเล่นเป็นเบลคูเกอร์เป็นหนึ่งสายที่เก่งมาก เพราะมัน stand ตัวเองได้นะครับผมยุคนั้นเป็นยุคที่โหดจริงๆ เพราะถ้าเกิดเผลอให้ turn เบลคูเกอร์ฮิตีฮิตขึ้นมา มันอาจจะจบเกมตั้งแต่3 damage เลยก็ว่าได้นะครับผมเคยแบบตีคิ van พลัง van stand ขึ้นมาตีอีกคิอีกโอ้โห สนุกสนานมากตอนนั้น จึงเป็นสายที่สนุกสนานมากนะครับผม แต่ว่าหลังจากนั้นพอเข้าสู่ช่วง BT05 ไม่มีของอะไรเสริมเลย เต็มที่ก็ให้ Street Browser มาช่วยจั่วเท่านั้นเอง แต่ว่าตอนนั้นก็มีคิเรล่าช่วยจั่วอยู่แล้วก็เลยแบบเฉยๆนะครับผม สรุปว่า ในช่วงภาคหนึ่งก็จะมีความเก่งกาจในเป็นตำนานจบที่สายบราวคูเกอร์นะครับผม แล้วก็อาชูราไกเซอร์นั่นเอง จริงๆแล้วมันไม่จบแค่นั้นครับ มันออก EV01 ซึ่งในนั้นก็จะเป็นการ์ดจากเวอร์ชันการ์ตูนจริงไหม ซึ่งก็จะมี deck ไลเซอร์เสริมมานิดหน่อยนะครับผม ก็จะมีเกรด1เกรด2แล้วจริงๆแล้วมันก็จะเล่นกับตัว Stand Trigger อยู่แล้วทำให้มี deck ไลเซอร์ออกมาเล่นได้นิดหน่อยนะครับผม เพียงแต่ว่าในยุคนั้น deck ไลเซอร์เล่นยากมาก ตรงที่ว่าการ์ดมันน้อยไป มันไม่ใช่ไลเซอร์ทาง deck อะคือแบบมันไม่ใช่ทุก deck ในทุก 40 ใบใน deck เนี่ยมันเป็นไลเซอร์ 50 50 ใบอะดังนั้นมึงจะเล่นยากมากนะครับผมทำให้มีหลายๆคนพยายามเอาไปเล่น แต่มันเล่นไม่ออกสุดท้ายเล่นสายเบาสายอาชูราแกเซอร์ดีกว่านะครับผม ซึ่งสายเนี่ยจริงๆแล้วคือมันปรากฏตัวในการ์ตูนก่อนนะครับในการ์ดไฟ vanguard รู้สึกจะเล่ม1เล่ม2ก็โผล่มาเนาะก็จะเป็นคามุยใช้นะครับผมเนี่ยก็จะมีใช้เป็น ride เป็น Perfect Riser นะครับผม แต่ก็แพ้ แต่ก็แพ้นะครับเนี่ย Perfect Riser นี่ไงนี่ Perfect Riser แต่ก็แพ้โดนอะไรนะโดน clan มุราคุโมะตบตายนะครับผมน่าสงสารมากอ่ะตอนนี้คือในนี้มันใช้มุราคุโมะไงไม่ได้ใช้เมกาโคโลนีเนาะไม่ได้ใช้สไปบาเทอร์นะครับผมก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคือแพ้ด้วยในการ์ตูนทีวีก็โผล่มานิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่เด่นอยู่ดีเพียงแต่ว่าในชุด EB01 เนี่ยมันจะมีคนที่เล่น vanguard ญี่ปุ่นมาก่อนเรารู้นะครับแล้วเขาไปเก็บตัวนี้ไว้นั่นก็คือแมวพ่อบ้าน คือตอนนั้นมันก็ไม่เก่งเป็นตัวที่ไม่เก่งเลยนะผมไม่เก่งมากๆไม่รู้จะไปไม่รู้มาทำไมแต่พอเข้าสู่ยุคภาค 4 ยุคไลเซอร์ลีเจียนตัวนี้เป็นตัวที่ทุกคนหากันมากราคาพุ่งมากจนที่สุดโดนแบนใส่ได้แค่2ใบเพราะมันทำให้ van ที่เป็น Legion stand ได้นั่นเองนะครับผมด้วยความสามารถ skill มันคือมันจับให้เกรด2 stand ได้ซึ่งเกรด2เนี่ยอ๋อมันจะไปดียังไงก็ไม่เห็นจะเก่งเลยแต่พอมันเป็น Legion ปุ๊บมันมีเกรด2ยืนอยู่ข้างๆไงทำให้ตัวนี้มันจับคู่ Legion ลุกได้อ๋อ มึงจะเป็นมันเลยเป็นตัวที่เก่งมากในยุคภาค4นั่นเองนะครับผมพี่ชินก็เก็บไว้ตั้งแต่ภาค1แต่พอเข้าภาค4ปุ๊บไม่ได้ซื้อตัวนี้ก็เลยยังไม่เคยใช้เลยนะครับผมมีตั้ง4ใบเนี่ยเสียดายมากอ่ะ คราวนี้พอเข้าภาค2โนว่าไม่โดนอะไรทั้งสิ้นนะผมยังคงเล่นตามปกติก็จะเกิดสายใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่าสายสัตว์เทวานั่นเองนะครับผมแต่ช่วงแรกยังไม่บูมเพราะว่าอันหนึ่งเลยคือมันน้อยไปมันให้มาแค่4แบบเท่านั้นเองแล้วตัวพวกนี้คือมัน support สัตว์เทวะกันด้วยกันเองทำให้ยังเล่นไม่ออกนะครับผมเต็มที่ก็เอาเอเซอร์ดากอนใส่ deck ไปอ่ะให้ดูทั้งแบบฟอยล์และไม่ฟอยล์นะครับก็เอาเอเซอร์ดากอนใส่ deck ไปเท่านั้นเองแต่ก็ยังเล่นไม่เข้าอยู่ดีสุดท้ายตอนนั้นก็ยังเล่นแต่สายเบลานะครับก็เลยเก็บไว้ก่อน และหลังจากนั้นนะครับผมพอเข้าสู่ช่วงท้ายๆภาคคือแบบมันเหมือนเป็นช่วงที่โดนเทอะโนว่ามันโคตรไม่มีบทอะบทน้อยมากสู้เต็มที่ก็แบบแค่อยู่ในทีมพระเอกแล้วก็สู้นะครับผมก็จะออกร่างนะครับผมร่าง Limit Break ให้คือเอเซอร์ดากอนเนี่ยมันไม่ใช่ Limit Break 4นะบางคนเผลอว่ามันคือ Limit Break 4จำไว้แต่มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ Limit Break 4นะครับ คราวนี้ก็จะเสริมอีกสัก 2-3 ตัว กับสายสัตเทวะก็จะมีสัตเทวะขั้นสุดยอด Illuminous Dragon ซึ่งตีแล้วคว่ำและจับแถวหน้าลุกได้นะครับผมแต่ก็เฉยๆอยู่ดีค่า cost มันแพงไปอ่ะมันคว่ำตั้ง3เนี่ยเต็มที่ก็ใช้ได้แค่2ครั้งใน1เกมนะครับผมมันจะไปเจอพวก Aqua Force ไปเจอพวก Shadow นารุคามิ โกพาลาดินในยุคนั้นที่เป็น meta มากกว่าก็จะเล่นเก่งกว่านั่นเองแต่ก็พอเล่นได้นะครับผมเพราะถ้าเกิด combo ดีๆการ์ดขึ้นเนี่ยมันจะตีได้โหดและหนักมากนั่นเอง ก็จบไปจบแบบงงๆไปนะครับผมสำหรับสายสัตว์เทวะนะครับคราวนี้เหมือนไม่รู้บูชิโร่คิดอะไรนะครับผมสัตว์เทวะแบบมันน่าจะยังเก่งได้อีกอ่ะมันยังไม่ปังเลยอ่ะเขาก็เลยจัดเซตใหม่มาให้นะครับผมจัดเซตใหม่มาแล้วในชุดนี่คือภาค3แล้ว BT10 แล้วก็จะจัดสัตว์เทวะสายเอทิกบัสเตอร์ให้ซึ่งเป็น break ride ด้วยตอนนั้นเริ่มฮือฮาแล้วเฮ้ยตัวเนี้ย skill มันดีมากเพราะว่าถ้าเกิด break ride แล้ว van ตีปุ๊บมันจับเลียวโนวาแถวหน้า stand อีกอ๋อ ดังนั้นก็เลยมีคนนะผมเอาไปคิดว่าเอ้ยงั้นถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่นกับIlluminal Dragon มันจะทำให้ van เราเรียวเรา stand ทั้งสนามได้ ก็จะมีการกด break ride ตีแล้วคว่ำ3ลุกทั้งสนาม หรือบางทีก็เอาจะ break ride ก่อนตีไป1ที turn ต่อมาก็ค่อยกด skill Illuminal ก็ได้นะครับผมมันก็ไม่เปลืองนี่ไงทำให้แบบจะเกิด combo ที่สามารถลุก2ลุกแถวหน้าตีย้ำๆได้นั่นเอง แถมมีตัวไลออดฮอนที่มัน stand ตามตัวข้างหน้า แล้วก็มีเฮเกตเทออที่มันตี 12,000 โดยไม่ต้อง boost ได้ทำให้เป็น deck ที่เล่นง่ายนั่นเองนะครับผม ตอนนั้นเนี่ยความเก่งของโนวามันเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเฮ้ยเริ่มขึ้นละขึ้นละ และมันไปปังมากมากๆนะครับผมในยุคของท้ายภาค 3 นั่นเอง นั่นก็คือเสริมสัตว์เทวะมาแล้วแบบใส่ได้ทาง deck ก็จะให้พวก trigger มานะครับผมเอ๊ะเหมือน trigger ไม่ครบเนาะไม่เป็นไรหามาไม่ครบนะครับผมมันมีแหละลืมหยิบมา ก็จะเป็น trigger มีเกรด1มี PG นะครับผมมีตัวเสริม deck เต็มไปหมดเลย ซึ่งทำให้จัดสายสัตว์เทวะ full deck ได้ ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องของการ stand ของการทิ้งละก็เลยเฮ้ยเจ๋งละ และไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่าเนื่องจากคามุยเนี่ยก็จะมีทั้งโดนลิงก์ด้วย และไม่โดนลิงก์ด้วย โดนลิงก์คือแบบเหมือนกลายเป็นผู้เล่นโดนพลัง Link Joker ครอบงำไงมันก็จะเลยมีนะครับผมร่างพูดยังไงดีร่าง cross ride มา 2 แบบ คือแบบเฮ้ยตกใจมากตอนนั้น เพราะว่ามันเป็นการ cross ride ถึง 2 แบบที่แบบไม่มี clan อื่นให้มาก่อนนะครับผม ก็จะมีสัตว์เทวะไลพ่ายเอทิกบัสเตอร์เอ็กซ์ตรีมซึ่งเป็นอันนี้คือร่างปกติที่คามุยร่างคนธรรมดาใช้นะครับผม กับอีกสายหนึ่งนั่นก็คือสาย เอทิกบัสเตอร์ Reverse นั่นเองนะครับผม ซึ่งความเก่งกาจนั้นบอกไว้ก่อนแล้วทั้ง 2 สายเก่งกาจนะครับผม แต่ว่าในยุคนั้นคนจะนิยมสาย Reverse มากกว่า เพราะว่ามันเป็นสายที่ van stand ได้นะครับ คือจริงๆจะเป็นสายไหนก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเหยียบ break ride แล้วโหดทั้งคู่ ถ้าเกิดเป็นสาย e t i c Buster ธรรมดานะครับผม break ride ก็จะเป็นสายที่ตีเรื่อยๆ ไม่เปลือง counter blast counter blast ไปใช้อย่างอื่นได้นะครับผมตีลุกตีลุก 2 แถวตัว 2 ตัวบ้าง แต่ถ้าเกิดเป็น break ride สาย reverse นะครับผมก็จะเน้นล็อกตัวเอง คือต้องเติมสนามให้เต็มหน่อย แต่ว่าจะสามารถกด combo ปิดเกมได้โหดมาก มันเป็น combo ที่สามารถตีได้ประมาณ 8 ครั้งใน1 turn นะครับผม เพราะว่าตัว van มันลุก แล้วมี skill break ride อีกที่ทำให้พอตีปุ๊บแถวหน้ามันลุกตามอีก มันก็จะลุกซ้ำซ้อนไปเรื่อยๆ จนตีได้ประมาณ 8 ครั้ง ซึ่งถือเป็นแบบจุดสูงสุดของ Vanguard ในตอนนั้นที่สามารถตีซ้ำได้ คือถ้าเกิดเป็นอคอฟอร์เนี่ยประมาณ 5 ครั้งคือเต็มที่แล้ว แต่นี่คือมันสามารถตีได้ 8 ครั้งโดยไม่ต้องการ trigger เลยเลย เป็นสายที่ฮือฮาในตอนนั้นมากนะครับผมกับสายสัตว์เทวะมนุษย์ยูเอทิกบัสเตอร์ Reverse นั่นเอง ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดสูงสุดของโนวาในภาค 3 แล้ว เป็นตำนานที่ฝ่ายตรงข้ามแบบ โอ้ย พอโดน combo ชุดนี้ไปแทบจะวาง คือเคยมีทั้งใช้ใส่คนอื่น และโดนคนอื่นใช้ใส่ตัวเอง เรียกได้ว่าโอกาสชนะสำหรับ combo นี้เนี่ยค่อนข้างจะสูงมากถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแบบมือแบบไม่ได้เหนียวพอหรือว่าไม่ได้draw trigger หรือว่าไม่ได้แบบรู้ไตเราอ่ะก็จะโดน combo นี้ปิดเกมใน turn เดียวแน่ๆนะครับผม หรือไม่ก็อีก turn นึงก็เละอยู่ดี ดังนั้นจึงเป็นสายที่โหดมากๆสำหรับสายสัตว์เทวะนั่นเองนะครับผมเป็นจุดสูงสุดของสัตว์เทวะเลยก็ว่าได้ คราวนี้นะครับผมเหมือนจะจบแล้วตำนานภาค 3 แต่มันไม่จบเขาออกอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า EB 08 นะครับผม ซึ่งเสริมอยู่ 2 deck ด้วยกัน ก็จะเสริมนะจริงๆมันเสริมจริงๆมันเสริม 3 deck แหละ มันมีสาย Dead Army ด้วยนะครับผมเพียงแต่ว่า มันจืดจางมากๆอ่ะก็เลยไม่ได้พูดถึงอ่ะพูดถึงแล้วกัน มันจริงๆแล้วมันจะมี EB 04ก่อนก่อน 08 มี 04 อยู่คือพี่ชินลืมไปแล้ว มันจะมีสาย Dead Army อยู่นะครับผมซึ่งออกมาแล้วเนี่ยเล่นยากมาก ยากสุดๆนะครับผมจัด full deck ก็ไม่ได้เลยช่างมันเถอะไม่มีใครพูดถึงคือแบบแทบไม่เคยเห็นใครเล่น deck Dead Army นะครับผมคือ Dead Army ไกเลดี้มันเก่ง แต่ full deck เนี่ยไม่เก่งนะครับ เพราะว่า มันจะมีสายที่หนึ่งก่อน สายที่หนึ่งคือสายอาชูล่านะครับผมมันก็จะมีอาชูล่าร่าง Cross Light มานั่นก็คือจากกลนิรันดร์อาชูล่าไกเซอร์นั่นเอง ซึ่งตัวนี้แอบเก่งมากนะครับผมเป็น Cross Light ด้วย แล้วก็มีตัวเสริมนะครับผมเป็นเบอาดาวซามูไรกับเดเดวิลซามูไรนั่นเอง ซึ่งปั๊มพลังได้โหดมากๆนะครับ คือง่ายๆเสริมแค่ 3 ใบอะแต่ทำให้กลายเป็น deck อาชูล่าไกเซอร์ที่เก่งมาก แล้วก็ข้อดีมันก็คือ key deck มันต้องการน้อย คือต้องการแค่อาชูล่าไกเซอร์ แล้วก็ 2 ตัวนี้เสริม ดังนั้นพวกสล็อตอื่นๆนะครับผมช่องอื่นคุณจะเอาไปใส่ตัวอะไรเสริมก็ได้ ใส่ Dead Army เสริมก็ได้นะครับผมไปใส่พวกตัวจั่วตัวหงายอะไรได้หมดเลย จึงเป็นที่ค่อนข้างอิสระ modify ได้ง่าย สามารถปรับได้ตามความต้องการนั่นเอง และเก่งนะครับผมจะมีข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่า cross ride ไม่ได้ก็จะเล่นยากนิดนึง แต่ถ้าเกิด cross ride ได้ แล้วเป็น cross แล้วก็แบบมันจะกด skill ได้หลายอย่างนี่ทำให้มัน deck ที่เก่งมากๆอีก deck หนึ่ง ก็ค่อนข้างจะเก่ง แต่พี่ชินไม่เคยจัด deck นี้เล่นนะครับผม เพราะว่ามันเสริมอีกซีรีส์หนึ่ง มันเสริมซีรีส์บราวน์นั่นเองนะครับผม คือฮือฮามากตอนนั้นคือชอบมากติ่งมากด้วยความที่ unit มันเท่ไง นี่ไงโมเกนลอตอย่างเงี้ยคือ gundam แน่นอน คือใครรู้ก็เรียกว่า deck gundam นะครับผมอ่ะ crit trigger เงี้ย stand trigger heal trigger เงี้ย draw trigger เงี้ยดูความอลังการของ PG มันนะครับผมแบบเหมือนเป็นกลาง reflector barrier อย่างเงี้ยอ่ะแบบเป็นพวกแนวหุ่น gundam แนวสาวน้อยนะครับผมแนวแบบเมกามุสุเมะเกิร์ลก็มีนะครับผมอย่างตัวนี้ก็มีเป็นชายหนุ่ม ตัวนี้คือแบบหุ่นมันอย่างอาไนเซนเลยอ่ะใครรู้จักอาไนเซนนะครับผมถ้าคุณเล่นซูเปอร์โรบอทนะครับขอบคุณแล้วมาเมาส์กันหลังไมค์ได้ เป็นติ่งซูเปอร์โรบอทมากเล่นทุกภาค ทุกวันนี้ยังไม่เคลียร์เลยนะครับผมเลยเดี๋ยวจะซื้อภาค X อยู่แล้วโอ้ย ตังก็ไม่มีมีวานิลาให้ด้วยนะครับผม มีตัวที่เสริมสายเบลาเต็มไปหมดเลย และก็มี ตัวฐาน break ride นะครับผมแล้วก็มีเบลาให้ แล้วก็มีเบลาร่างใหม่ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเสริมเบลาเหมือนกันแต่ว่ามาจาก FC02 นะครับเดี๋ยวขอแยกไว้ก่อนละกัน ก็ชอบมากตอนนั้นคือแบบโอ้ยมันเก่งมันลุกได้มันเอาเพื่อนลุกมันโอ้มันเป็นอะไรที่แบบฮือฮามาก แต่ก็จะมีคนด่าหลายๆคนนะครับผมว่าเฮ้ยอุตส่าห์เสริมเบลามาขนาดนี้ แต่คุณดันทำให้ Unit หลาย ๆ ตัวไม่ติดชื่อบราว คือถ้าเกิดสังเกตดี ๆ คือ skill เนี่ยมันจะบอกว่าต้องเอาบราวทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับ แบบต้อง stand บราวอะไรพวกนี้ แต่ว่าตัวที่ติดชื่อบราวมันไม่ใช่ทั้ง deck ทำให้มีคนด่ามากตอนนั้น คือทำไมไม่ทำแบบสัตว์เทวะ ที่ว่ามันเป็นชื่อเดียวทั้ง deck แล้วมันจะได้เล่นง่าย ๆ หน่อย อันนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับผม มันติดชื่อบราวแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองอันเนี้ยดูอย่างพวก trigger เงี้ยก็ไม่ได้ติดชื่อบราวจริงไหมหรือว่าเกรด 2 บางตัวอย่างเงี้ยหรือตัว sup ตัวเสริมอย่างเงี้ยมันไม่ได้ติดชื่อบราวนะครับผมทำให้แอบเล่นยากนั่นเอง ก็เลยกลายเป็นว่าเป็น deck ที่แบบมีคนเล่นอยู่นะ แต่ว่าเล่นยากนิดนึง แล้วก็ skill ของตัวเกรด 3 ทั้ง 2 ตัวที่มาเล่น combo เนี่ย ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามจับจังหวะได้หรือรู้ trig นะครับผมเขาจะมีวิธีหลีกเลี่ยง มีวิธีป้องกันให้เรากด combo ไม่ติด ก็ ถ้าเกิดโดนรู้ไต่นี่ก็เล่นไม่ค่อยออกนิดนึงนะครับผม แต่ว่าเป็น deck ที่สนุกแล้วก็เก่งนิดนึงคืออวยพิเศษมันเท่อะมันเป็นหุ่นยนต์ที่มันเท่นะครับผม ก่อนที่จะนะครับผมเจอความเท่ของ Dimension Police สายใหม่เบียดไปเหมือนกัน คือ Dimension Police มันก็เท่ไง ถ้าเกิดมีคนอธิบายนะครับผมสายเบลาเนี่ยมันจะเป็นแนว real robot แนวพลิ้วๆยิง beam ปิ้วปิ้วปิ้วเหมือน gundam แต่ถ้าเกิดเป็น Dimension จะเป็นแนว super robot ปล่อยเหมือนเกตเตอร์มาชินก้าเงี้ยปล่อยพลังแสงยิงหมัดจรวดอะไรก็ว่าไปนะครับผมจะเป็นคนละสไตล์กัน แต่ว่าสำหรับเบลก็จะมี แนวการเล่นคล้ายโนวาสายสไตล์โนวาคือเน้น stand อยู่ดีนั่นเองนะครับผมจะเป็น van stand หรือ rear stand ด้วยนั่นเอง ก็ทั้งหมดก็จะเป็นเท่านี้นะครับผมสำหรับ ตำนานของ clan โนวานั่นเอง คราวนี้สำหรับสายเลเซอร์เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่าพอขึ้นภาค 4 ปุ๊บนะครับผมสายเลเซอร์เนี่ยก็ได้รับการอัปเกรดอย่างยิ่งยวด เพราะว่าเขาจริงๆมันมีจริงๆเลเซอร์มีการอัปเกรดมาตลอดแล้วแหละเพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่พอนะครับผมแบบมันยังไม่ใช่เลเซอร์ทั้ง deck พอขึ้นภาค 4 Legion ปุ๊บเกิดไลเซอร์ภาคสาย Legion ขึ้นมาแล้วมันเก่งมาก เพราะว่า 1 คือติดชื่อไลเซอร์ทั้ง deck เล่นง่ายแล้ว แล้วก็ไอPerfect Raizer ก็ไม่มีใครเล่นไปเล่นตัว Legion ที่มันตีลุกได้ด้วย skill ของแมวพ่อบ้านทำให้ตอนนั้นเป็น meta อีก deck หนึ่งที่รับมือยากมากนะครับผม แล้วพอขึ้นภาค 5 ขึ้นภาค G ก็เกิดสายวิกเตอร์ที่แม่งก็โหดอยู่ดี แวนก็ลุกได้เลี้ยวก็ลุกดี ลุกมายังจะแจกพลังปั๊มพลังแถมยังยิงเลี้ยวได้อีก กลายเป็น meta โนวาอีก deck หนึ่งนะครับผมทำให้กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่ากราฟความเก่งของโนวาเนี่ย มันจะเริ่มจากต่ำสุดแล้วค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นแต่มันจะขึ้นเรื่อยๆไม่มีลง มันจะไม่ใช่มารอยที่แบบมันมีขึ้นแล้วมีลงอะไรเงี้ยบ้าง แต่เป็นโนวานี่คือมันจะค่อยๆขึ้นช้าๆแต่จะขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีลงนะครับผมทุกวันนี้โนวาก็ยังเก่งอยู่นั่นเอง จึงเป็น deck ที่แบบว่าเหมาะกับ character ของตัวละครดี เพราะว่าคนใช้คือคามุยคุงจริงไหมเหมือนกับเราได้เห็นวิวัฒนาการของเขาจากเด็กค่อยๆโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่มีความเก่งกาจมาอย่างต่อเนื่องค่อยๆโตครับผมเขาจะไม่ค่อยแบบปุ๊บเก่งปุ๊บลงอะไรเงี้ยแต่ค่อยๆเก่งค่อยๆเก่งขึ้นไป เป็น character ที่น่าติดตาม แล้วก็น่าเอากำลังใจช่วยนะน่าเอาใจช่วยว่าเมื่อไหร่จะจีบน้องพระเอกติดสักทีนะครับผมหรือว่าเธอจะไปเอาน้องโกคิกันแน่ก็ไม่ยอมเอาใจสักทีเนาะช่างเขาละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้ครับกับตำนานของแคลนโนวาแกรปเปอร์ตั้งแต่ภาค 1 2 3 นั่นเองก็บอกว่าคนจะชอบกันใครที่เล่นโนวาอยู่ตอนนี้ก็ขอให้เล่นต่อไปนะครับผมใครที่ไม่เคยมองโนวาเลยตอนนี้ก็เข้าภาค 5 แล้วเนาะก็เล่นได้หรือถ้าเกิดใครเนี่ยเล่นแวนญี่ปุ่นอยู่จะรอภาคใหม่นะครับผมรอ vanguard ที่มันจะไปรีย้อนกลับตั้งแต่ภาคหนึ่งใหม่ก็ได้ก็จะได้โนวาสายใหม่มาแน่ๆนั่นเองก็อาจจะเห็นอาชูราไกเซอร์สายใหม่นะครับผมจริงๆแล้วอยากเห็นเบลาสายใหม่ด้วยอ่ะแบบคุณทำเบลาติดชื่อมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้กลับไปเล่นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมเจอกันต่อตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย